นี่นะครับผมคือน้ำมันเบนซินนี่คือลูกสูบ เนาะมันก็มีคราบอย่างนี้แหละนี่เราเอาน้ำมันเข้าไปเลยแล้วเวลาทำงานเนี่ยจะให้ดูอย่างนี้ นี่นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมฮะ มันก็ทำความสะอาดเนี่ย ขูดไม่ออกเห็นไหมฮะ ขูดไม่ค่อยออก นี่ พอเราเนี่ยมาลองใช้น้ำยาล้างหัวฉีดนี่ครับผมก็จะมีเบนซินดีเซลเดี๋ยวเรามาใช้เบนซินกัน วิธีการใช้เนาะก็คือเติมน้ำมันเต็มถังครั้งแรกนะครับแล้วก็เติมไปเลยหมดขวด เดี๋ยวเราใส่ ฝาครึ่งแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเรามานี่เลยเนี่ยก็คือมันจะผสมกับ น้ำมัน เห็นไหม ดูดิดูดิ มันออกเลยเห็นไหม เนี่ยพอคราบเนี่ยมันก็ออกง่ายด้วย เนี่ย มันแค่เพิ่งเริ่มทำงานเองนะ เห็นไหมฮะ คราบมันก็ออกไวด้วย เพิ่งเริ่มต้นพอมันเริ่มทำงานเนี่ยมันก็กระทบกันนะครับทำงานเครื่องในเครื่องข้างในเนี่ยมันก็จะขจัดได้เยอะขึ้นเนี่ยเห็นไหม ใครสนใจเนี่ยจิ้มในตะกร้าได้เลยนะครับ